ลกสบายดีพราแในพี่น้องเบอร์สครูสคนในพี่น้องเ้อจนจนนี่กะอยู่ข้าแขกจะพี่น้องแข่งคมวันตรงฟังพุนก็นเป็นฟังไทยตอนนี้พาพี่น้องมาวัดประทาสี่โคศะพี่น้องสี่โคศวัดประทาสีโคต,ตะบองพี่น้องมาเที่ยววัดนะพี่น้องเนาะมาเวียก,กันเลยมาแวะเบิง่งเดี๋ยวเข้าข้างในเพราะว่าเข้าได้หรือบอลเห็ตัวมันอัดอยุ่แต่สั้นเนี่ยตันนี้สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยนะพี่น้องเนาะบอลนี้ิ่นจะมี สิ้นเฮซายพี่น้องเ่งนจะมีสิ้นเฮ้ไซแบบเข้าไปข้างในเนาะเปิ่ลกำลังลงสิ้นอยู่จสิพาพี่น้องเข้าไปข้างใน<อ>จะเปลี่ยนสิ้นเปลี่ยนเสื้อแล้วแล้วไปแต่แล้วไป<อ>พากันมากราบพระธาตุ<อ>สี่โคตะบองอแต่พี่น้องปะเข้าไปไหนกำลังเข้าไปข้างในแล้วจ้าพี่น้องจ้า ข้างหน้าจะมีต้นโพโนยในการมีเขาถ่ายรูปให้โบสกล่าวบ้บเนาะในนี้จะเป็นโบสถ์แหละพี่น้องไม่ได้มีคนไม่ได้มีอย่างเลยน่าจะเป็นโบสถ์ให้แบบมากา้าพะก้าบอีนอย่างเนาะพี่น้องนะบรรยากาศรอบๆแต่พี่น้องนี่นี่นก็เป็น ปลาคาสีโคตรแต่พี่น้องจะตรงข้ามกันเน้ำโขงเลยติดแม่น้้ำโขงเลยเนาะเดี๋ยวจะไปอันนี้พี่น้องมันเทิงพันบอ่เอเปืองมันเทิงพันหวาเทิงก็กมีตั้งห้างพี่ไอคนกนสิทันี่พี่น้องจุดทูบจุดเทียนกำลังจะขึ้นไปข้างบนแล้วเด้อยพี่น้องเด้อ มาส right. yeah. so, well, ัตว์บ <Darth Vader> ุญนำกันไปพี่น้องว่าสิอันเอาทูไปใต้ข้างล่างแต่ว่าบ่มีกระไฟบ่มีหยังก็เลยบ่ได้เสียบซ้ำเลยว่าสิมาเสียบอยู่เทิงเด้หาวัดแล้วอยู่เทิงพี่นี่พี่น้องประทัดใหญ่ๆอันนี้จะเป็นทางหลังพี่น้องข้างๆเดี๋ยวจะอ้อมไปทางหลังแล้วอ้อมไปทางหน้าเลย ฟังพนก็เป็นฟังไทยในพี่น้องเน,ะนาะนครพนมพระธาสิโคแต่ตรงข้ามกับนครพนมโดยพี่น้องเด้นอนครพนมอัน,นี่เป็นด้านหลังโดพี่น้องเด็กหลังสัางไปด้านหน้าอัน,นจะเป็นอีหยังบูเป็นโบห,หรือว่าเป็นหุป,ปันพระเจ้าสิโคโหรือว่าอีหยังหรือว่าเป็น พระสักอย่างแหละพี่น้องเดี๋ยวค่อยเข้าไปเนาะเดี๋ยวมาข้างหน้าก่อนมาขอพรก่อนพี่น้องขอพรยได้อย่างกับขอพรเอาได้พี่น้องเด้อพันให้ขอเรื่องแต่แต่เรื่องการงานเท่านั้นให้ขอเรื่องอื่นพี่น้องก็มีตำนานมีระมัตนะพี่น้องเนาะประใชอันไดอ่ะคะ ข้างหน้าจะพี่น,น,น้อ,นงองเต่ข้างข้างอย่างดีงก้านพี่เอาคำไม้ประทาสีโคตตะบอกบ้านจุดนี้กำลังไว้พ่อแม่พี่น้อง ลืมไฟแซกซ์ซัมไปใต้ทูบซัมเมืองร,รอบๆพี่น้อง ตอนนี้บ่าจนนี่เพิ่นกะว่าวายแล้วแหละอันนี้ก็เป็นทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขอสิปลาไปการอบนั้นเป็นโบสพี่น้องมีคมูหญยาคูอยู่พี่น้องเดี๋ยวเขาจะให้เพื่อนมัดแขนให้เนาะแต่เราก็ไปถ่ายเพื่อนดอกพี่น้องเกรงใจเพื่อนเข้าไปเพื่อนมัดแขนให้ก่อนเสียงเบาโพ่พี่น้อง <laughs> จบคอยากกินน้ำเด็ดิพยญญาามบวาดังๆนะพี่น้องเนาะวันนี้ก็พาพี่น้องมาเที่ยวจตะพี่น้องกลับมือน,นี้แหละเงี้ยเ็หน่อยกันเขาก็จะได้กลับพี่น้องเนี่ยข้างในเป็นอะไรพี่น้องเอ้ยนี่เป็นทางนาบัวพี่น้องอยางอ้อมมากาจะเป็นทางนาข้างหลจะมีพระไงทางุวนจะเป็นแม่น้ำคง เดี๋ยวเข้าไปให้เพื่อนมาแกตให้ก่อนพี่น้องที่ต่อไปพี่น้องหลังจากให้เพื่อนอันมัดเช็ให้ขอพรแล้วก็พาพี่น้องเลาะสวมบรรยากาศตอนพี่น้องเนาะบดนี้เนาะขันมีงานมีอย่างเทศกาลคนละหลายอันนี้เป็นบ่อปลาปลาพี่น้องปลาเขีงปลาไหลแท้หรือว่าฝากคุณเพื่อนเอิญปลาหมอเนาะปลาเขีงหรือปลานิ่นี่เออปลานิ่นปลานิ่นแต่พี่น้องบอกเป็นปลาหมอปลาไหลายคักเออเห็นหัวอาหารอยู่ก็อยู่หันเลยทำบ้านหาบ้านอันหาอัน กุซาหูเพียดน,นะลป,ะปะลาปลา่อยคักพี่น้องฮันเด้หัวปันนยูนอกพันเด้เออจะมีสีฟันคอจะโยกหัวเปืองพี่น้อง,องมาเกลือหัวอาหารปลาจ,จ้พี่น้องปลาพี่น้องปลาลูกสอนตัวใหญ่อ๋าตัวใหญ่ครับแค เออเพื่มปลาดุกคือตัวใหญ่แท<ง>้ตัวออนปลาดุกตัวบักใหญ่พี่น้องปลาเข่งเอ้ยปลาเข่งว่าสันปลาดินกระโตงบุใหญ่ปั้นใหญ่นาะก็ปลานะดุกตัวใหญ่แหงพี่นอ้องใหญ่ใหญ่ไหนวะอาบุญนำกันได้พี่น้องเด้อขอให้บุญกุศลที่จะนี่เฮ็ดนี่พี่น้องมาไหว้พระเจ้าสีโคตรขอให้ปังปังมาพี่น้องเนาะขอให้ปังปังนะ ขอให้มีผู้ติดตามในหลายยอดวิวขึ้น,นหลายเนาะตัวเงยยอดวิวกระตกแหงจนพี่น้องเลยอยากให้ยอดวิวขึ้นเนหลายพี่น้องปา้ปาป่าสะออนไหลคัก <c oughs> เป็นวัที่ใหญ่แหงพี่น้องเป็นวัที่ใหญ่โตแหงเพิ่อกำลังตัดหญ้าอยู่จ้ะพี่น้องคนก,ก็นเป็นคนงาน่นตัดหญ้าอยู่เพิ่อกำลังจัดหน้าจัดย่างจัด บบออกให้งามเนาะน่าจะเป็นอีกย่งบ่พี่น้องก้อนหินก้อนใหญ่ๆหั่นตัวนี้ก็บู่้กันว่ามนหยังอาดอกมันออกดอกงามต้นไม้อยู่อันก้อนหินน่ะพี่น้องออกดอกงามงามแต่ดอกอีหยังกูเข้ากับสหินเลย ปัจจังสีโคตะบองเนาะเปลืองกัญย่างมาตำหลงังกัญย่างซานี่กัญย่างมากรอนซะ <c oughs> มีพาพี่น้องมาเที่ยวแต่พี่น้องจา๋าไปบอกให้มาซามาตำหลังโหลดนี่จุดนี้กัญย่างมากรอนเพิ่นโอ้พอออี่น้องลืมเอาเทียนเอาวอย่างมาบูซาพญาศรีโคตะบอง พี่น้องเพ่นชาว้ากคันมาขอพรขอโชคขอลาบขอแต่ห้ามขอเรื่องของฮับเลยพี่น้องเข้ามาผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อนว่าว่าห้ามขอที่นี่กับบริโภเนาะขอ,อ,ขอแต่เรื่องโชคแต่ลาบนี่แหละ่จะพี่น้องพญาาสีโคตตะบองในมือพุทธเจถือกระบ,บอกว่าพอดีแสงสะท้อนพี่น้องเลยทุกคนก็สิมากะใบมันอย่างลายแฮงชดในโควิดเลยบพค่อยมีคนใจพี่น้อง ไมเปลืองกำลังขึ้นประกาศว้อยู่ใจพี่น้องจนนี่ก้าวไปแล้วไปเรียบร้อยแล้วจอยพาพี่น้องไปเฮือนไทยเนาะเฮือนไทยก็จะเือนลาวอะไรพี่น้องเฮือนยาวเป็นเฮือนลาวเฮือนไม้เฮือนยาวเนาะขอขอตั้งใจขอขออย่างเดีเนาะอย่างเดี ว่าต่างๆเพื่อนเซฟไ่ได้ยินนะนะกลัสมาธิหลุกกลัสมาธิเพื่อนว่าเป็นอย่างก้อยเปลืองเพื่อนจังบอกให้คอนเรื่องความฮักค่ะเป็นอย่างก็เพราะว่าพญาสิโป์คนเพื่อนจะตายเรื่อความฮักบุญคุณบุญสมหวังเรื่องความฮักกันแต่นันก็เลยเพื่อนก็เลยห้ามคอจากพี่น้องแต่ว่าเรื่องโศกเรื่องละมันสมหวังพี่น้องเอามาละคนลุก มือนี้แหลเฮือกเลขหกตัวเด้อพญาสิโคเด้อร์บอคลายเขหกตัวจักสองพันนะพี่น้องเนาะชุดสองพันช่าพญาสิโคเดอร์เป็ดลอยล้านก็พอแล้วมันบเปล่าลอยล้านฮ่าฮ่าฮ่าไปเมื่อนี้กับเมื่อนัฟันเอาตัวเมื่อนี่ได้เล็มื่อนี่ได้เลขออกนะเลขกแล้วออกพี่น้องป้าปไปเบิ่งอันเงินยาวไปเงินยาวแล้วพญาสิโคเฮ้วไปน้ำเพิ่นไปพี่น้องน้ำเพิ่นไปอันนี้เป็นขวดใช่พี่น้องป้าขวดก็งามๆเด้ะ น่าจะเป็นอีกอย่างโบหู้พี่น้องขวางามงามพี่น้องเจ็ดสิบาพี่น้องไปเบึ้งเงิเงนยาวนะ้องเงินสมัยโบราณตะกอนพี่น้องอันนี้ก็เป็นเงอนยาวสมัยโบราณพี่น้องเอ้ยมีหลายหลังอยู่พี่น้องอยู่คุณกับแมนฟังคุณฟังแมนน้ำคุณไปเฮือนชนเผ่าพุทธไทยเมืองวัง เมืองเซปังไฟโอ้พี่น้องเงินอันนี้เป็นเงินเงินอันแบบมีหลายแบบนะพี่น้องอันนี้เป็นแบบเงินยาว้ไทยสี่เป็นทรงแบบนี้เงินยาวของเฝ้าเฝ้าพทยเนาะบันไดคุณแบบนั่นมีเซียมีอย่างอันนี้เป็นเงินยาวของเฝ้าอีกอย่างไปเบิ้งกันมีหลายหลังพี่น้องฟังคุณก็มี โอ้เป็นเหือนยาของพ่อผู้ไทยเบิดแบบนี้เหนนื่อซนเผาผู้ไทยไทยวังนี่พี่น้องงามปะงามอยู่เด้จนนีวานือ,อแต่พี่น้องจา้านี่พี่น้อง แา่เดี๋นี้ขอขอบใจ FC b u r s ุกูสกุขอขอที่คอยให้กลใจใจก็คอยติดตามไปนี่เนาะปั๊ดหลังคากระพังหมดเลยพี่นอ้องมันได้ก็งามงามไปที่มักสูงแบบนี้แหละจนนี้เคยยื้อขันย่าแบบนี้ดิพี่นอ้องสมัยก่อนจะยังน้อยนะเงินปูเงินเม่ตู้แต่ก่อนกับปูขันย่าแบบนี้แหละหลังนี้งามงามพี่นอ้อง ตอนนี้ก็ขอฝากบรรยากาศรุนสมีเดยพี่น้องเด้อจังไต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตอนนี้นี่ยเด้อสุดท้ายตอนนี้ก็ก,กลาบคำว่าสบายดีสวัสดีครับ